สวัสดีครับ ข้อตาอ้อยสุพรรณบุรี 50 ครับ สุพรรณบุรี 50 ไร่อ้อยตึ๋งสดครับหนึ่งข้อตา ดูขนาดความ กว้างของเขาครับ ประมาณ 3.5 เซนติเมตร ครับคือเส้นผ่าศูนย์กลางครับนี่คือมาตรฐานของท่อนพันธุ์อ้อยตึ๋งสดครับ สุพรรณบุรี 50 ครับอ้อยคั้นน้ำ แพ็กเกจนี้ นี่ครับสองข้อตาครับถ้าท่านใดสนใจครับ สั่งพันธุ์ไปปลูกนี่ปลูกลงดินลงหลุมเลยนะครับลงหลุมเลยลงแปลงเลยครับนี่ฝังในดินลงแปลงครับ สองข้อตาครับ แพ็กเกจสามข้อตาครับ อันนี้ครับฝัง ลงแปลงเลยครับลงดินเลย เลือกได้ครับ โทรติดต่อเข้ามาครับ 0982195192 อ้อยตึ๋งสดครับ ถามแพ็กเกจครับคุยกันครับอยากได้แบบไหนก็เข้ามาเลยครับ วันนี้ฝนตกครับฝนตกหนักมากเลย อ้อยเจริญเติบโตงามมากครับ เราก็ ตัดพันธุ์ครับลูกค้าสั่งก็ตัดให้ลูกค้าไม่สั่งก็หยุดครับ วันเสาร์นี้มีออเดอร์ใหญ่เข้ามาอีกครับ ต้องไปแต่งกิ่งไปแต่งแปลงรอ ครับผมอ้อยตึ๋งสดครับสู้ตาย